ส่วนอีกหนึ่งบุคคลที่คร่ำวอดในทางการเมืองตอนนี้ประกาศยุติบทบาทไปแล้วอย่างนายเทพไท เสนพงศ์ก็ได้ประกาศยุติบทบาทการเมืองอย่างเป็นทางการไปแล้วนะคะตามคำพิพากษาของศาลแต่ว่าก็ยังคงจะส่งสมาชิกในครอบครัวอีกสี่คนเป็นตัวแทนลงสมัครรับเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นการเมืองระดับชาติหรือการเมืองท้องถิ่นค่ะสำหรับตัวเองบอกว่าจะผันตัวไปอยู่เบื้องหลังจะเป็นพี่เลี้ยงและเตรียมที่จะจัดรายการวิเคราะห์การเมืองค่ะ นายเทพไท เสนพงศ์อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้แถลงข่าวถึงทิศทางการเมืองของตัวเองบอกว่าจะยุติบทบาททางการเมืองอย่างเป็นทางการ
หลังจากมีคำถามเกี่ยวกับทิศทางทางการเมืองของผมเนี่ย
ซึ่งก็เป็นไปตามคำพิพากษาของศาลอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าจะส่งสมาชิกในครอบครัวอีกสี่คนลงสมัครรับเลือกตั้ง
ว่าจะเดินไปในทางไหนเนี่ย ก็ต้องเรียนว่าผมได้ คุยกับ
ในแต่ละสนามแทนโดยที่ตัวเองจะทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาสนับสนุนการเมืองที่สุจริต
แล้วก็ ก็มี ทิศทางที่จะ ทำการเมืองต่อไปหลังจากที่ผม ไม่ได้ เป็นนักการเมืองแล้วนะครับ ผมก็คิดว่า อันดับแรกผมก็ยังคงเป็นคนที่ให้คำปรึกษาสนับสนุนการเมือง สุจริต การเมืองไม่ซื้อเสียง การเมืองไม่มี การหากินนะกับกลุ่มอิทธิพลกับยาเสพติดกับการฮั้วประมูล นะครับอันนี้ไม่เอา
และต่อไปนายเทพไทก็บอกว่าจะทำพ็อกเก็ตบุ๊กเขียนบันทึก สิบหก เดือนในเรือนจำหรือ สี่ร้อยแปดสิบ วันในคุกเพื่อเผยแพร่ให้กับประชาชน แล้วก็จะทำเกี่ยวกับด้านเพลงด้วยนะคะ โดยจะทำเกี่ยวกับเพลงในตอนที่อยู่ในเรือนจำของตัวเองด้วย และจะจัดรายการวิเคราะห์ทางการเมืองที่เคยมีคนมาทาบทามเอาไว้ ส่วนสมาชิกในครอบครัวของนายเทพไทที่คาดว่าจะลงสู่สนามการเมืองแทน ไม่ว่าจะเป็นการเมืองระดับชาติและการเมืองท้องถิ่นคนแรกก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาววัฒน์เสนพงศ์อดีตนายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราชก็ดูแนวโน้มว่าน่าจะยังผูกติดกับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะซึ่งถ้าเกิดว่านายอภิสิทธิ์กลับมาเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อีกก็จะยังคงอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์ต่อไป คนที่สองก็คือนายพงศินเสนพงศ์ที่ตอนนี้อยู่รวมไทยสร้างชาตินะคะแล้วก็เป็นอดีตผู้สมัครสสและตอนนี้เป็นผู้ช่วยนายธนกรวังบุญคงชนะ ก็จะยังคงอยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติต่อไป ส่วนคนที่สามน้องสาวคนเล็ก ก็คือจริยาหรือว่ามุกตอนนี้ทำงานกับ Greenpeace ซึ่งเป็นการทำงานการเมืองในภาคประชาชนอยู่คนสุดท้ายน้องชายคนเล็กอย่างนายคันชิตตอนนี้เป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลค่ะ